สวัสดีครับพี่น้อง กับผม Winya พาเที่ยวนะครับ พามาชมบรรยากาศ เลาะริมเขื่อนบรรยากาศ จะเป็น พี่น้องตรงนี้เนาะนะตอนน้ำท่วมนะ ตอนน้ำท่วมน้ำท่วมหมดเลยเขตนี้บริเวณนี้ ตอนนี้ Winya ก็จะมาเก็บภาพบรรยากาศหลังฝนตก นะครับฝนตกผ่านไปได้สองสามวัน เขาภูเขาลูกนี้ก็เริ่มจะเขียว นะครับ นี่เดือนพฤษภาแล้วเด้อนะครับเข้าเดือนพฤษภาแล้วนี่ นะครับ
พี่สัญญารอก่อน
ก็ จะเข้าหน้าฝนเนาะ ก็พา เอฟ ซี มาชมบรรยากาศเลาะริมเขื่อนนะครับเนาะ เลาะริมเขื่อนนี่บรรยากาศแบบนี้นะครับเนาะ
รอก่อน
ภูเขา
ปิดไว้ติ
โอ้ย เห็นไหมป่าไม้เขียวหมดแล้วนะครับไม่แดงเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ
เบิ่งดูเขาเจ้าเฮ็ดหยัง
เห็นไหมครับเขียวสุ่มชุ่มชื้นเลยทีเดียวเลย นะครับ
ปิดแล้วปิดแล้ว
สวยงามตะลามชามเลยนะครับป่าไม้
แม่แม่ เบิ่งน้ำ
เลาะริมเขื่อนนะครับ พาชมภูเขา
พาไปเบิ่งน้ำพาไปเบิ่งน้ำเที่ยวเบิ่งน้ำ
เลาะริมเขื่อน นะครับบรรยากาศนะครับนะ ก็ พูดตรงๆว่าบรรยากาศ เขื่อนอุบลรัตน์ช่วงนี้ มีประชาชนมาเที่ยวเยอะมากนะครับ ก็ ช่วงหน้าฝนนี่ป่าไม้ก็จะเขียวนะครับก็ขอเรียนเชิญ นะครับผม เป็นคนเขื่อนอุบลรัตน์ก็จริงนะครับ ก็อยากจะขอเรียนเชิญ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างจังหวัดหรือที่อยู่ที่อื่นนะครับ ที่ไม่เคยมาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์เลยก็ลองมาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์ดู แล้วก็แวะเที่ยวชมบรรยากาศต่างๆนะครับเนาะ ร้านอาหารสวยๆงามๆนะครับนะไปดูกันอ่ะ คุยกันไปนะครับ คุยกันไปเรื่อยๆนะครับ
เบิ่งน้ำ
ก็ Winya ก็ เป็นคนทำคลิปนะทำคลิป ก็ มีอะไรก็ถ่ายคุยกันไปบรรยากาศยังไงก็เก็บ นะครับคุยกันไปนะครับ คือบรรยากาศคุยกันไปโอ้ถนนสุดนี่ว่าเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหม ตอนน้ำท่วมนะครับเพราะน้ำมันขึ้นมาตรงข้างถนนเนาะ ทำให้ถนนอาจจะชำรุดได้นะครับเนาะ พี่รับพี่น้องก็ตามคลิป Winya ที่ว่าน้ำท่วมน่ะ ติดถนนตรงนี้เลยนะครับติดถนนตรงนี้เลยนะครับ
เอาถือเอาถือเอา
ถนนตรงนี้เลย ครับเห็นไหมบรรยากาศนะครับนะบรรยากาศโอ้ฝนนะ
เบิ่งเบิ่งน้ำ
มองไปทางเมืองเลยทางนู่น ก็มีฝนตกพรึบเลยอ้าวมีนักท่องเที่ยวมานะครับเพราะว่า วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ
สิพากลับบ้านแล้วนี่
อาจจะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันนะครับเนาะ
เบิ่งเขาเฮ็ดหยังเบิ่งน้องเบิ่งน้อง
มากางเต็นท์มันมีสถานที่กางเต็นท์นอนพักผ่อน
เบิ่งน้องเฮ็ดหยัง
หรือจะนอนรีสอร์ทหรือจะกางเต็นท์นอนหาดทรายหรือ
เบิ่ง
หลายที่นะครับลองลองมาดูถ้าเกิด เอฟ ซี อยากมาเที่ยวแถวเขื่อนอุบลรัตน์ก็มาลองดูนะครับขอเรียนเชิญ
อยากเบิ่ง
ผมในนามคนเขื่อนอุบลรัตน์โดยกำเนิดก็ อยากขอเรียนเชิญอยู่มาสัมผัสดู
น้องเดี๋ยว
นะครับ แต่มันคงจะไม่งามไม่ หรูหรา perfect นะครับก็แต่ก็พอมาชมได้มาดูได้นะครับขับรถขึ้นเขามาอย่างเงี้ย พอด้านขวามือ Winya เนี่ยมันเป็นภูเขาถูกไหมด้านซ้ายมือเป็นแม่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์เนาะ ครับผมก็เลย ช่วงส่วนมากก็จะมาเก็บภาพให้ เอฟ ซี ดูช่วงหน้าแล้ง มันก็จะเห็นภูเขาแดงๆสักหน่อยนะ แต่พอ ฝนตกๆกับภูเขาก็จะเขียวๆนะครับ ก็น่าจะ พอชมได้นะครับเห็นไหมขับรถขึ้นเขามาในชมได้สวยเห็นไหมภูเขานะครับ
พากลับบ้าน
นี่ตรงนี้นะครับ ซ้ายมือ Winya นี่ก็จะเป็น แม่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ก็เป็นผาสละโสดนะครับ ตรงนี้นะครับนะ ตรงนี้ผาสละโสดนะครับ
เบิ่งเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดหยัง
นี่เห็นไหมโอ้พระอาทิตย์กำลังตกดินเลย โอ้สวยงามเลยทีเดียวนะครับสวยงามเลยทีเดียว
สิพากลับบ้านแล้วนี่
นะครับอ่ะไปดูต่อไปนะครับเห็นไหมมีแหล่งท่องเที่ยวหลายที่นะครับ
ไปไปกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้าน นอนกลับบ้าน
หลายที่หลายที่
มานอนกลับบ้าน
นะครับ นะครับถ้าเกิดตรงนี้ก็ขับรถมาสมมติว่าท่านมาจากอำเภอบ้านฝาง
นี่เดี๋ยวพาไปซื้อ
นะครับมาทางหนองเรือก็ เข้ามาเลยนะครับเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับถ้ามาทางอุดรธานีหนองบัวลำพูก็เข้าทางเขื่อนรัฐมาบางแสนสองพัทยาบางแสนสองแล้วก็มา หาดโนนทันก็ว่ากันไปนะครับเนาะ นี่ข้างหน้าเรานี่ก็จะเป็นอุทยานแห่งชาติน้ำพองนะครับ มีที่กางตมกางเต็นท์อย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ นี่นะว่าอุทยานน้ำพองนะครับบริเวณนี้เลยนะเห็นไหม มีที่กางตมกางเต็นท์ เอ๊ะไม่แน่ใจมีเสาไฟอะไรมากมายเลยเนี่ยนะครับที่ตรงหน้าอุทยานนะครับ หรือจะมีการทำเสาไฟ เลาะ ตามริมน้ำหรือยังไง นะครับเอายังไม่ทราบเดี๋ยว Winya ว่างจะมาเกาะติดสถานการณ์ดูนะครับนี่อุทยานแห่งชาติน้ำพองนะครับขับผ่านมานี่แหละ ก็เลยเก็บบรรยากาศยาม แรงๆเขาเรียกยามมื้อแรงเนาะให้เบิ้งนะครับเนาะ ครับบรรยากาศแบบนี้นานแล้วที่ก็เป็นหลายอาทิตย์แล้วล่ะที่ไม่ได้เก็บภาพอย่างนี้มาให้ให้ดูนะครับ
อืม
นี่เลยนะครับ บรรยากาศถ้าเกิดว่าตรงนี้ลงไปหน่อยก็จะถึงตรงที่ว่าน้ำมันท่วมบักแรงๆอ่ะเนาะ โอ้ยฝนฟ้ามาเขียวอือเลยทางโน้นนะครับ อ่ามี background เกลกาเอไออแอแล้วนะครับนะ นะครับหลานชายก็เริ่มจะงอเงียงี่เง่าแล้ว งี่เง่าแล้วนะครับ
เบิ่งน่ะ ล้าง
อุ้ย นะครับก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เอฟ ซี คืออยากให้มาดูบ่อยๆเรื่อยๆ ทบทวนความจำ <laughs> ผม เอฟ ซี หลายๆท่านก็ เคยได้ติดตามก็คงจะ ได้ชมบ่อยๆก็เออ Winya ถ่ายแต่เดิมๆแท้
ล้างมือไปล้างมือแหน่ล้างมือแหน่
ก็คือคือเดี๋ยวลืมนะครับเดี๋ยวลืมนะ
มาล้าง
เนี่ยที่ลงมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมบรรยากาศโอ้โหสวยงามมากเห็นไหม พระอาทิตย์กำลังจะตกน้ำนะครับ
สิพากลับบ้าน
เขตเนี้ยบริเวณเนี้ยน้ำท่วมหมดเลยนะครับเนี่ยน้ำท่วมหมดเลยนะครับ ตรงเนี้ย
พาบักหลากลับบ้าน
น้ำท่วมหมดเลยนะครับ ตรงนี้เห็นไหมนี่ครับ
กลับบ้านกลับบ้าน
น้ำท่วมปิ๊บหมดเลยนะแถวเนี้ย นะถ้า เอฟ ซี เคยติดตามคลิป Winya เนาะ
หนาว
ก็จะรู้ว่าเนี่ยบริเวณเนี้ย รถน้ำท่วมเปี้ยมหมดเลยนะครับนี่เห็นไหมครับนี่เลยตรงนี้เลยนะครับ
อืมพากลับบ้าน
เห็นไหม น้ำไม่มีแล้วหนุนลึกบึงไปแล้วหนุนนะครับเหมือนบึงบึงไปเลย โอ้โหฝนทางนู้นเขียวมาแล้วครับเขียวมาเลย ไอ้นี่ก็มีมีนักท่องเที่ยวเห็นไหม นักเที่ยวเอารถมาเนี่ยเป็นกลุ่มเป็นทีมเห็นไหมฮะเนี่ยเป็นทีมเป็นกลุ่มเลยเห็นไหม ก็คืออยากเขา
ชี
นักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยเขาก็อยากจะมาชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกน้ำนะครับบรรยากาศเย็นๆนะครับนะ ครับบรรยากาศดีๆ ครับก็ ขับรถผ่านหมู่บ้านมาก็ เจอฝูงวัว ฝูงควายนะครับที่ชาวบ้านกำลัง ต้อนวัวต้อนควายเข้า บ้านนะครับเนาะ ก็บ่งบอกถึง เวลามืดค่ำนะครับ Winya ก็เลย เก็บภาพแบบนี้ให้ เอฟ ซี ชมนะครับบรรยากาศ อย่างนี้ ไม่ค่อยได้เก็บภาพส่วนมากขับรถก็ขับรถผ่านไปเฉยๆนะครับ ไม่ได้เก็บภาพภูเขา ภูเขาเมื่อช่วงเดือนเมษา นะครับ แห้งแดงหมดเลยต้นไม้นี่แห้งหมดปีใบนะครับ ต้นไม้แห้งเลยตอนนี้เห็นไหมครับ เนี่ยเขียวนะครับป่าไม้เขียวหมดเลย นะครับเขียวนะครับ นานๆจะเจอบรรยากาศแบบนี้เก็บให้ เอฟ ซี ดูนะครับบันทึกภาพตรงนี้ เก็บเอาไว้ความทรงจำเนาะว่า บรรยากาศ อย่างนี้ นะครับวิวแบบนี้อย่างนี้ก็มีนะครับ ในเขต บ้านใกล้ๆบ้าน Winya นี่แหละนะครับ Winya ก็เลยมาเก็บเอาไว้ ว่าครั้งหนึ่งเวลาณตอนนี้ หกโมงเนี่ยนะครับก็เป็นเวลาช่วงหกโมงเนี่ย ก็ ให้เห็นว่าบรรยากาศ ก็ยังมีความสวยงามนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า นี่เป็นหน้าร้อนนะครับ พระอาทิตย์ยังยังหกโมงนี่ยังยังเห็นอยู่นะครับ ถ้าเกิดเป็นช่วงหน้าหนาว หกโมงเนี่ยมืดนะครับ มืดเลยนะครับ มืดตึ๊ดตื้อเลย นะครับ จะไม่เห็นบรรยากาศแบบนี้เลยนะครับ
กินนมก่อน
Winya มาเก็บภาพนี้ก็เลย เออ เก็บให้ เอฟ ซี เห็นนะครับ เผื่อว่า เอฟ ซี อยากมาเที่ยว
กิน
บริเวณแถวเขื่อนอุบลรัตน์แถวย่าน อ่าริมเขื่อนอุบลรัตน์ นะครับ ตั้งแต่ถ้ามาทางอุดรนะครับ เลาะขึ้นมาเลยนะครับ เลาะมาจากบางแสนสองขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ มุ่งหน้าไปทางอำเภอหนองเรือ นะครับ ได้เลยมีทุกที่ร้านอาหาร นะครับ ร้านกาแฟ หลายที่นะครับ มีอาหารอร่อยกาแฟ แซ่บๆว่าได้นะครับเนาะ ก็ให้มาลองดูนะครับ มาลองชิมดู
คลิปแล้วจะได้เงินจะได้เงินสิพาไปซื้อของเซเว่นอย่าปากสิบ่มีเงินซื้อของเซเว่น
ครับเพราะว่า ก็อากาศก็เริ่มจะมืดนะครับ ก็เริ่มจะมืดลงก็ ให้เห็นภาพบ้างบางส่วนเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะ มือเลย
อย่าหายอย่าหาย
บรรยากาศนะครับ ช่วงที่ว่า น้ำท่วมเนาะพยายาม ขับรถเลาะมาดูนี่โอ้ยน้ำ อีกฝั่งหนึ่งเป็นภูเขาแห้งแล้งอีกฝั่งหนึ่ง เป็นแม่น้ำขาวไปหมดนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับเพราะวันนี้วันอาทิตย์เนาะ ก็มีนักท่องเที่ยวเริ่มเดินทางกลับนะครับ นะครับก็ก็คือคนใกล้เคียงเนาะ คนที่อยู่ย่านย่านแถวใกล้ๆนี่แหละนะครับ ใกล้ๆตัวเขื่อนอุบลรัตน์เราเนี่ยก็ อ่า เริ่มกลับนะครับ มืดแล้วเนาะ ครับก็เริ่มกลับแล้วนะครับ เห็นไหมวิวที่สวยภูเขางามๆนะครับ บรรยากาศเนี่ยเห็นไหมรถเครื่องก็เริ่มกลับ เอ้มีเบ็ดคันบุ่มคันเบ็ด แสดงว่า ไปหาปูหาปลากันเนาะ คิดว่านะครับ
อืมได้ไปซื้อ
หาปูหาปลากัน ครับก็เอา ชมบรรยากาศริมเขื่อนนะครับ บรรยากาศริมเขื่อน มันเป็นบรรยากาศที่แบบ หายากนะ เพราะว่ามันมีเป็นภูเขาด้านหนึ่งพอด้านหนึ่งเป็นแม่น้ำนะ มันก็บรรยากาศ แต่ทางด้านสาย Winya นี่เป็นแม่น้ำนะแม่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ นะครับ เห็นไหมมีรถพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวอ่ะกลับแล้วเนี่ยเริ่มเริ่มทยอยกลับอะไรไหม เนี่ย คือบางแสนสองเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของเมือง ขอนแก่น นะครับของเขื่อนอุบลรัตน์ได้เลยนะครับ บางแสนสองเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยทีเดียวแล้วทีนี้ เลาะริมเขื่อนจากบางแสนสอง ย้อนขึ้นไปทางอำเภอหนองเรือถูกไหมขี่รถตามถนนไปเนี่ยก็จะมีร้านอาหารต่างๆร้านกาแฟต่างๆ นะครับเข้าไปนั่งชม กินกาแฟและอาหารอร่อยชมวิวสวยๆได้บรรยากาศนะครับ วันหยุดหรืออะไรเงี้ยนะครับลองลองมาเที่ยวดูนะครับนะ มันก็น่าเที่ยวอยู่ ก็ได้ซีนอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่า ทำงานมาเหนื่อยๆเนี่ยเรามา ชมบรรยากาศแบบนี้เปลี่ยนบรรยากาศแบบนี้ก็ดีนะครับเราอยู่แต่ในเมืองในกรุงใน ที่แอนคนแออัดอย่างเงี้ยนะครับทำแต่งานแต่งานอย่างเงี้ยใช่ไหม เราก็คงจะ บางทีมันก็เหนื่อยเนาะคนเรามันก็เหนื่อยพอมาพักผ่อนรับบรรยากาศเหมือนเราอยู่ในอ่าในเมืองนะครับสมัยที่ทำงานเนี่ย รู้เลยนะครับว่าทำงานทั้งปีทั้งชาติเรา
กินนม
ทำงานมาเช้า โน่นแหละ แปดโมงถึงบริษัททำงานที่บริษัท ห้าโมงเย็น กลับบ้านอย่างเงี้ยนะครับกลับบ้านถึงบ้านก็ โน่นแหละห้าโมงครึ่ง ก็ไม่รู้ไปไหนนะครับมืดค่ำนะครับทำตัวอยู่อย่างนั้นนะครับสมัย Winya ทำงานเนาะ นะครับเป็นลักษณะแบบนั้น
กินเสียง
ก็พอได้ไปเที่ยวเนี่ยสมมติว่าบริษัทเขาปิดหยุด หยุดงานแล้วก็ให้ไปเราไปเที่ยวโอ้รู้สึกว่ามีความสุขนะครับ มีความสุขมากๆรู้สึกว่า มีความสุขนะครับก็ไม่เป็นไรครับ Winya ก็เลยเก็บบรรยากาศอย่างเงี้ยให้ เอฟ ซี ได้ลองดูลองติดตามดูนะครับว่าบรรยากาศนี้ขับรถไปแล้วบรรยากาศด้านขวามือเป็นภูเขางามๆด้านซ้ายมือเป็นภูอ่าเป็นแม่น้ำสวยๆอย่างเงี้ยนะครับนะ ก็อยากจะให้ เอฟ ซี เห็นนะครับนะก็เลยเก็บมาฝากนะครับนะ โอเคนะครับ มัน ก็ไม่มีอะไรมากก็อยากจะให้ เอฟ ซี เห็นบรรยากาศแบบนี้เล่าเล่าเรื่องอะไรให้ฟังกันนะครับนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ อยากจะให้ เอฟ ซี เห็นบรรยากาศริมเขื่อนนะครับขับรถเลาะริมเขื่อน นะครับและภูเขานะครับผม ครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก อยากให้ เอฟ ซี ได้ชมบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับผม